เชื่อไหมครับว่าคนตาบอดเนี่ยเขามีอาชีพเผาถ่านกับรับจ้าง
ตติยัมปิมะยัง ภันเตปัญจศีลานิยาจามา วิสุงวิสุงรักขณทาย
คัจฉามิ
พุทธังสรณังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
ทิยามิ
ปาณาติป
อิมานิมะยัง ภันเต
ลำดับต่อไปก็จะ ท่านเจ้าคุณครับท่าน ตรงนี้เลยครับ
ปุเรนตุสังกปา
เริ่มของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวิสาขบูชาปีที่แล้ว
ล้วนมีจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกัน ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท
กับผมนายดำรงมากระจันพัฒนาการจังหวัด
ครับของกองแผ่นดินดังนี้ 1. บ้านตอกประตู
4
5. บ้านท่าทุ่งนาหมู่ที่2ตำบล
2 4
เครือข่ายของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา
ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินท่านครับ แต่ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำ ท่านนายอำเภอ ห้วยกระเจาท่านผู้
กล้องยิ้มด้วยนะครับ ทุกท่านมองกล้อง ท่านสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ ขอ
ในพิธีอาจารย์หมอนับถอยหลังหน่อย
เรียนเชิญว่าตัดริบบิ้นนะครับ
ตัดไม่ขาด <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆ
ส่งขบวนนั้นเชิญเงินพระพร้อมครับ นะส่งสัญญาณพร้อม ครับแล้วก็ ช่างภาพไม่หลบก็ชนเลยนะครับ <laughs> ตามมาด้วยบ้านขอให้โชคดีกับท่านกับเคลื่อนงานอย่างสำเร็จนะครับ ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์ ครับหมู่ที่3ตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วง
ว่าต้อง ขับอย่างนี้ไปถึงบ้านเลยนะครับ
หนองกระทุ่มตำบลหนองตุ่มตั้งครับตำบลบางตรงหมู่น้ำทวนของเรา
โชค
ครับตามมาด้วยบ้านสนุน
คันต่อไปเป็นคันที่8และตามด้วยตอกมะตูมเชิญเงินพระราชทานกองทุนแม่กลับสู่หมู่บ้านเยาอย่างสมพระเกียรติ
บ้านหนูนาล่างปาก
บ้านหัวนาล่างครับเดินทางปลอดภัยผู้ใหญ่ นะครับกับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับอย่าลืมนะเคลื่อนให้สำเร็จ ขอให้ท่านเดิน
ไหมครับจะแพ้
เชิญ
โอ้ เข้าสู่หมู่บ้านเรา
ปกติ ปีหน้าจัดขบวน